สนธิยาครับ ไอ้ควายมึงร้องบ้างสินะเอาสิครับนักร้องว่าไง <laughs> เอาละโว้ยงานเข้าแล้วงานนี้พวกมึงจะว่ายังไงเนี่ยนะไอ้เกต มึงไปไม่เป็นครับมึงหนีได้มึงหนีไปครับมึงอยู่ไม่ได้หรอกประเทศไทยถ้ามึงปฏิเสธการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มึงทำเองนะมึงโง่เองนะ มึงปัญญาอ่อนเองนะมึงทำตัวมึงเองนะไม่มีใครทำนะ มันต้องมีคนไปร้องแหละครับมาตราหกแปดชัดเจนครับ ล้มล้างการปกครองมาตราสองมาตราหกแปด เอาไปครับธีรยุทธ์สุวรรณเกษร มึงร้องนักร้องหนาเอาสิครับ กูอยากจะเห็นเหมือนกันนะไอ้พวกนักร้องล้มล้างการปกครอง ไอ้สนธิยาครับ ไอ้ควายมึงร้องบ้างสินะเอาสิครับนักร้องว่าไง <laughs> เอาละโว้ยงานเข้าแล้วงานนี้พวกมึงจะว่ายังไงเนี่ยนะ ถ้ามึงคิดว่าประเทศนี้นะครับ นะ ต้องไม่มีใครที่จะมาล้มล้างการปกครองได้มึงก็จัดสิครับ กูอยากจะเห็นว่าพวกนักร้องเรา ไอ้ศรีสุวรรณนะครับ นะไอ้เรื่องไกลว่าไงเรื่องนี้ไอ้เจดเนี่ย พ่อมึงเหรอกูถือว่าเป็นพ่อมึงเลยนะถ้ามึงไม่ร้องไอ้เจดมาตราหกแปด นะไอ้นะครับ ธีรยุทธ์กลิ่นเกษร <laughs> นะ กูถือว่าไอ้เจดเป็นพ่อมึงเลยนะ ถ้ามึงไม่กล้าร้องมาตราหกสิบแปดกับไอ้เจด ที่มันไปโชว์โง่ที่นะครับ นะ ทำเนียบรัฐบาลมันนั้น วันที่ยี่สิบเอ็ดครับท่านผู้ชม เห็นหรือยังครับ พวกมึงจะเอาอย่างเดียวครับ จะเอาอย่างเดียว ถ้าพวกมึงยังมีความเป็นคนอยู่นะไอ้เจดนะมึงก็เห็นว่าทักษิณทำอะไรให้กับประเทศชาติตอนนี้ อุ๊งอิ๊งทำอะไรให้กับประชาชน ขนาดนี้ ถ้าพวกมึงมีความเป็นคนนะจตุพร ที่มึงจะไปล้มล้างที่จะไปขับไล่ท่านทักษิณนะ ถ้าพวกมึงเป็นคนเนี่ยมึงต้องไม่กล้าทำครับ นะ มึงต้องไม่กล้าออกไปเรียกร้องครับชั้นสิบสี่ชั้นสิบสี่ชั้นสิบสี่อยู่นั่นครับ พวกมึงไม่ใช่คนครับ นะท่านทำประโยชน์ให้กับคนไทยขนาดไหนที่เข้ามา เห็นหรือยังครับโครงการต่างๆขับเคลื่อนครับ การลงทุนการท่องเที่ยว เงินตราเข้าประเทศเท่าไหร่ นะ มึงอิจฉาเหรอคนเสื้อแดงพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ครับผลิตผลการเกษตร นะครับ ขายได้ราคา เงินหมื่นเพจหนึ่งเพจสอง นะทั้งทั้งที่พวกมึงก็ค้านพวกมึงเป็นคนหรือเปล่ากูถาม นะพวกมึงเป็นคนหรือเปล่าพวกมึงไม่ใช่คน คนส่วนใหญ่เขานิ่งเขาเงียบเขาอยากให้รัฐบาลสร้างผลงานให้รัฐบาลทำงาน เหลืออยู่สองปีกว่าครับพวกมึงจะตายเหรอ พ่อแม่มึงจะตายเหรอถ้ามึงไม่ออกมาขับไล่กูถามหน่อย นะมันเป็น อุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนของประชาชนประชาชนเลือกมานะ พรรคอื่นๆทำไมถึงนะครับถึงไม่ได้เสียงเหมือนกับ พรรคเพื่อไทยล่ะ นะเพราะว่าเขา ฝากชีวิตไว้ไง กับตระกูลชินวัตรเขาเห็นผลงาน ตำนานการ นะครับ ให้ประชาชน มึงเห็นไหมล่ะ นะ มึงเห็นไหมผลงานที่ที่ท่านสร้างมาเนี่ย สนามบินสุวรรณภูมิอย่างนั้น นะพวกมึงสร้างเสร็จไหมเจเด็กควาย นะมึงโดนแน่ล่ะครับ หกแปด <laughs> ไอ้เจด กูขำเว้ยนี่แหละครับ มันไม่ได้ฉลาดนะไอ้เจดมันโง่มันควายนะตรงๆนะ ระดับด็อกเตอร์ครับนะ ระดับด็อกเตอร์ออกไปเป็นคนโอ้โหต้องคนเป็นพันเป็นหมื่นขึ้นไปครับมันถึงจะออกครับดูสิครับ แดงสามวาไม่กล้าไปนะครับเวทีกระจอกอย่างนั้น เห็นหรือยังครับเพราะว่าประชาชนเขาไม่เอาด้วยไง เขาไม่เห็นด้วยเขาไม่เอาด้วยเขาเบื่อพวกมึงหน้าเดิมๆขาประจำไอ้ลิมมันยังไม่กล้ามามันอายนะมันเป็นผู้ใหญ่พอนะไอ้ลิมเนี่ย เห็นหรือยังมันยังไม่กล้ามาร่วมกับพวกมึงเลยเพราะว่ามันรู้ไง นะมันไปเล่นโน่นที่แตงโมสลิมนะครับแตงโมนี่สลิมนะครับดาราสลิมนะ ที่ไปขับไล่ท่านยิ่งลักษณ์นี่ครับ มันไปด่าว่าท่านอีโง่ด่าท่านยิ่งลักษณ์นี่นะ ทีนี้สมควรตายครับ <laughs> สมควร เห็นหรือยังครับคนไม่นะครับที่คิดร้ายต่อบ้านเมืองมันมันอยู่ไม่ได้หรอกครับอย่างไอ้ตัวเห็นไหมครับ ไอ้ตัวมันจะเหลือเหรอมันไปแล้ว นะเห็นหรือยัง ไอ้พงพัดอย่างนี้ก็พิกงพิการไปหมดครับ นะเห็นหรือยัง คนไม่คิดดีไม่หวังหวังดีต่อนะครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยพี่น้องประชาชน ตามึงบอดเลยเจนมึงไม่เห็นหรือว่ารัฐบาลเขาทำอะไรอยู่เขาสร้างผลงานอะไรอยู่ครับ นะ เขาทำงาน แต่พวกมึงเนี่ยเสือกมาขัดแข้งขัดขา นะ พวกทวงความเจริญของประเทศขยะ กาฝากอีแอบเห็บหมาพวกมึงนะหมาเฝ้าบ้าน นะพวก เจ้าสัว นะ หมาเฝ้าบ้านพวกนะครับสีเทาๆพวกเผด็จการพวกมึงทำไมประชาชนเขาจะไม่รู้ล่ะ ถ้าเขาไปร่วมกับมึงแล้วมึงปูมาเป็นปีแล้วม็อบคอปทน่ะ ก็เพราะว่าพวกมึงเนี่ยมันนะครับมึงไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไง มึงทำเพื่อตัวเองเพื่อหาแดกหากินกับความขัดแย้ง นะพวกมึงคือแก๊งปลาหิน นะพวกแก๊งปลาหินไง ไม่รู้ว่ารถคันไหนผ่านนะมึงปาหมดเลยครับเพื่อตกทรัพย์ ปาหินแล้วก็ตกทรัพย์ครับท่านผู้ชมไอ้เจด ไอ้จตุพร นะ มันยังไม่เข้าใจเลยว่าคำว่านิรโทษกรรมเนี่ยครับอภัยโทษ คือมันจบไปแล้วครับ ไอ้ที่เป็นนอนชั้นสิบสี่ก็คือครับ หลอกคนโง่ไงว่ามึงจะโง่ขนาดไหน ที่ผมเห็นชัดที่สุดคือจตุพรโง่ที่สุดเลย มึงไม่รู้หรอกคำว่าอภัยโทษ นะ อภัยโทษแต่ท่านทักษิณนี่ได้สองเด้งครับท่านผู้ชม พักโทษคนแก่ด้วยครับได้สองเด้งไง นะ เขาหลอกท่านทักษิณหลอกแม้แต่เสรีก็ยังโง่นะเรื่องนี้นะ นาแกเนี่ยนาแกเนี่ยโง่นะ ยังจะไปวนอยู่กับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ติดคุกนะครับ พร้อมกับทักษิณดูสิครับจะเอาเขาติดนะครับ <laughs> กูขำเว้ยกูขำกับพวกมึง ถ้ามึงแน่จริงนะเสรี นาเก๊กูถามหน่อย ตายเป็นร้อยบาทเก็บสองพันเนี่ย นะ ถ้ามึงนานาแกจริงนะวีรบุรุษกานาแกจริงนะ มึงไปกดดันที่ไอ้เอาองค์หญิงสินะ มึงไปกดดันองค์หญิงไอ้เสรี นะไอ้นาแก ที่มึงไปเห็นนั่งกินมาม่าน่ะ นะดีนะท่านไม่กินกล้วยนะ ไปเห็นกินมาม่าเนี่ยแต่ถ้ากินกล้วยหนักไปกว่าเดิมครับท่านผู้ชม เอานาเกเอากูถามมึงหน่อย นะมึงไถ่บาปหน่อยนะความ ความเละเทะของมึงน่ะ เอาดิครับ มึงไปร้อง ต่อกรรมาธิการหน่อยที่รังสิมาโรมหน่อยที่ นะ อภิสิทธิ์สุเทพอนุพงษ์เผ่าจินดาครับ ประวิตร มีส่วนนะครับ นะจาก ร้อยศพบาทเจ็ดสองพันเอากูถามหน่อย ถ้ามึงเป็นวีรบุรุษจริงนะไอ้นาเกนะ ไอ้เส เอาสิครับไปกดดันลูกหญิงนี่ให้จัดการหน่อยสินะเอาเอาอภิสิทธิ์เอาสุเทพมาขึ้นศาลหน่อยสิควาย ไอ้กดดันดิ นะ มึงไม่ใช่มึงมึงคิดว่าไม่ใช่คนไทยเหรอคนร้อยศพนะครับประชาชนน่ะ เอาสิครับ ไปกดดันดิครับ นะ จตุพร นะไปสิครับ ไอ้หมาไอ้หมาวรงค์มึงไปสิ ไปกดดันอุ๊งอิ๊งให้จัดการกับคดีร้อยศพบาทเจ็บสองพันเอา เอาสิ คู่ขนานไปเลยกับท่านทักษิณเอา เห็นหรือยัง คดีนี้เกิดนานแล้วครับ นะไม่มีใคร นะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องครับให้ได้รับความเป็นธรรม นะจตุพร เอาสิมึงไปกดดันลุงอิงสิ ไปยื่นหนังสือหน่อยสินะ ให้รัฐบาลจัดการกับ กูว่ามันเหนือเทวดาถ้ามึงบอกว่าทักษิณ นักโทษเทวดานะครับ อนุพงศ์ประวิตร นะ อภิสิทธิ์ กำนันสุเทพ เหนือเทวดาอีกครับไม่ใช่ธรรมดา นะครับไม่ใช่เทวดาธรรมเหนือเทวดาอีก เอาดิครับถ้ามึงทำเพื่อชาติเพื่อประชาชนนะ แต่นี้พวกมึงนี่ทำเพื่อหาแดกกูรู้นะ กูได้กลิ่นเหมือนกันนะ ที่บอกว่ามึงจะไปทุกวันอังคารกูรู้แล้ว